สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับสู่ช่อง J_Channel แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเกี่ยวกับวันตรุษจีน เพราะชาวจีนและชาวไทยเชื้อสายจีน จะถือว่าวันตรุษจีนก็เหมือนกับวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีนทั่วโลกนั่นเองครับ ดังนั้นในวันตรุษจีนนี้นะครับ จึงมักจะมีหลายๆท่านที่จะไปเที่ยวกันไปทำบุญทำทานกันเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองแล้วก็ครอบครัวและหลังจากนั้น ก็จะไปพบปะญาติพี่น้องกันครับเพื่อทานอาหารร่วมกันเพื่อความกลมเกลียวแล้วก็ความสุขภายในครอบครัว เนื่องจากชาวจีนนะครับมักจะมีลูกหลานมากมายแล้วยิ่งนานวันเข้าสมาชิกก็จะเพิ่มมากขึ้น การไปพบปะกันในครอบครัวในวันตรุษจีนนี้จึงเป็นวันที่ทำให้ญาติพี่น้องแล้วก็ลูกหลานได้รู้จักกันไว้ไม่ขาดกันครับ แล้วนอกจากเหตุผลนี้แล้วนะครับในเรื่องของวันตรุษจีนนั้นก็ยังเกี่ยวข้องกับความเชื่อต่างๆอีกมากมายครับมีทั้งที่ควรปฏิบัติแล้วก็ไม่ควรปฏิบัติในช่วงวันตรุษจีนนี้ด้วยนะครับลองไปฟังกันดูครับ สิ่งที่ควรปฏิบัติหรือมักจะปฏิบัติกันในช่วงของวันตรุษจีนนะครับก็เริ่มด้วยชาวจีนมักจะไหว้เจ้ากันในช่วงของเทศกาลตรุษจีนครับ เขาถือกันว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันมาช้านานเลยทีเดียว ที่สืบต่อกันมาเป็นวัฒนธรรมประจำชาติเลยก็ว่าได้นะครับ โดยเขาเชื่อกันว่าการไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนั้นจะนำมาซึ่งความสุขความเจริญให้แก่ครอบครัว การไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้ ก็เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจสำหรับการที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในปีที่กำลังจะเข้ามาถึงนะครับแล้วก็ในส่วนของการไหว้บรรพชนหรือบรรพบุรุษก็เพื่อให้ลูกหลานได้สำนึกถึงบุญคุณของปู่ย่าตายายหรือพ่อแม่ที่ได้เลี้ยงดูแล้วก็ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณเพื่อให้ลูกหลานได้มีความกตัญญูรู้คุณนั่นเองครับ ข้อ 2 จะมีการทำพิธีรับเทพเจ้าที่มีนามว่าไฉ่ซิงเอี๊ยะนะครับไฉ่ซิงเอี๊ยะคือเทพเจ้าแห่งโชคลาภของชาวจีนและเขาก็เชื่อกันนะครับว่าเทพเจ้าองค์นี้ จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินแล้วก็เงินทองและพี่น้องชาวจีนก็จะให้ความสำคัญกับเทพเจ้าองค์นี้มากที่สุดเลยครับ ดังนั้นในช่วงเทศกาลตรุษจีน ก็จะมีการไปกราบไหว้ขอพรจากเทพเจ้าองค์นี้กันค่อนข้างมากเป็นพิเศษ เพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยเอาโชคลาภแล้วก็สิริมงคลดีๆให้เข้ามาสู่ชีวิตในปีใหม่ที่กำลังจะเข้ามานั่นเองครับ ข้อ 3 การเริ่มต้นปีใหม่ด้วยการกินเจเป็นมื้อแรกในวันตรุษจีน การกินเจเป็นมื้อแรกในวันชิวอีกนะครับหรือวันขึ้นปีใหม่นี้เขาก็จะมีเคล็ดที่ถือกันว่าการกินเจโดยละเว้นเนื้อสัตว์มื้อแรกนี้จะทำให้ได้บุญมาก หรือบางความเชื่อเขาก็เชื่อกันว่าจะได้บุญเหมือนกับได้กินเจทั้งปีเลยทีเดียวครับ ข้อ 4 การแต่งกายให้สะอาดสดใสด้วยเสื้อผ้าใหม่ๆสีสันสดใสนะครับ เป็นธรรมเนียมของชาวจีนนะครับว่าในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้เขาก็จะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีสันสดใส เช่นสีแดงสีทองเพราะเขาถือกันว่าสีสันที่สดใสเหล่านี้นะครับจะนำมาซึ่งความสุขความเจริญแก่ตนเองแล้วก็ครอบครัวเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยครับชีวิตจะได้สดใสสดชื่นตลอดปี ส่วนสีต้องห้ามในช่วงนี้นะครับก็คือสีขาวกับสีดำเพราะเขาจะถือกันว่าสองสีนี้ครับเป็นสีของการไว้ทุกข์แล้วก็สีดำที่สำคัญคือสีดำเป็นสีแห่งความตายนั่นเองครับ ข้อ 5 การประดับบ้านช่องร้านค้าด้วยเครื่องประดับที่เรียกกันว่าตุ้ยเหลียน ตุ้ยเหลียนนี้นะครับ แปลว่าคำอวยพรวันปีใหม่ ดังนั้นตามบ้านเรือนหรือร้านค้าของพี่น้องชาวจีนถ้าท่านสังเกตก็จะเห็นได้ว่าจะมีกระดาษสีแดงเขียนด้วยอักษรจีนด้วยหมึกสีทองหรือบางครั้งก็จะเป็นสีดำด้วยตัวหนังสือจีนตัวใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วกระดาษเหล่านี้ก็จะแปะอยู่ตามประตูบ้านหรือภายในบ้านภายในสถานที่ทำการค้าและคำเหล่านั้นนะครับก็มักจะเป็นคำอวยพรครับ ซึ่งมักจะเป็นคำอวยพรให้มีความสุขมีโชคมีลาภค้าขายเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขเป็นต้นนะครับ ส่วนแผ่นที่มักจะนิยมติดอยู่ตรงประตูทางเข้าบ้านหรือประตูร้านค้านั้นก็มักจะเป็นคำที่ออกเสียงว่าซุกยิบเพ่งอั้ง ซึ่งจะแปลว่าไปมาโดยปลอดภัยนะครับ แล้วถ้าสังเกตดีๆมักจะมีภาพเด็กผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้ชายทำท่าเหมือนคารวะนะครับที่เขาจะเรียกกันว่าหนีอวยซึ่งก็มีความหมายถึงความเป็นมงคลเหมือนกันครับ และแน่นอนครับสำหรับข้อนี้จะขาดไม่ได้เลยสำหรับในช่วงเทศกาลวันตรุษจีนก็คือข้อ 6 การไปเยี่ยมญาติแล้วก็กินเกี๊ยวร่วมกันนะครับ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับบรรดาลูกๆหลานๆที่แยกครอบครัวออกไปแล้วก็จะกลับมารวมตัวกันที่บ้านของญาติผู้ใหญ่ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นบ้านของพ่อแม่นั่นเองครับ เพื่อเป็นการพบปะสังสรรค์กันซึ่งเขาก็จะถือกันว่าเป็นวันรวมญาติอีกวันหนึ่งเลยนะครับ โดยคนในครอบครัวมักจะมารวมตัวกันเพื่อทานอาหารและเมนูสำคัญในวันนี้ที่ขาดไม่ได้ก็คือเกี๊ยวครับ ทำไมต้องเป็นเกี๊ยวเขาก็มีความเชื่อดังนี้นะครับซึ่งเป็นตำนานครับตำนานที่1เกี๊ยวที่หมายถึงใบหูเขากินเพื่อลดความหนาวครับ ประเพณีการกินเจียวจือที่สืบทอดกันมาร่วม 1,800 ปีแล้วนะครับก็มีที่มาจากความนิยมของชาวจีนในตอนเหนือในช่วงยุคปลายราชวงศ์ฮั่นนะครับซึ่งในสมัยนั้นก็มีแพทย์ที่มีนามว่า จางจ้งจิง เขาได้คิดสูตรน้ำแกงนะครับที่ทำมาจากแป้งห่อเนื้อแกะแล้วก็พริกแล้วก็ยาขับหนาวที่ผ่านการต้มเพื่อรักษาอาการหูเปื่อยที่เกิดจากความหนาวของอากาศที่หนาวเย็นนะครับ แป้งที่นำมาห่อแล้วลักษณะเหมือนใบหูครับ เพื่อเป็นการแก้เคล็ดเมื่อต้มทำน้ำแกงแล้วผู้ป่วยได้รับประทานแล้วรู้สึกดีขึ้นเพราะเลือดหมุนเวียนดีผู้คนที่ฉลองวันตรุษจีนจึงนิยมทำอาหารชนิดนี้แล้วก็เรียกกันว่าเจียวจือครับ ส่วนในตำนานที่2นะครับ เกี๊ยวที่หมายถึงโชคลาภเขากินเพื่อให้รักใคร่กลมเกลียวแล้วก็ที่สำคัญการพับเกี๊ยวนั้นมันก็จะมีรูปร่างที่คล้ายกับเงินจีนโบราณครับเขาจึงให้เคล็ดถึงความมั่งมีเงินทองแล้วก็ความร่ำรวยครับ ข้อ 7 ส้ม4ผล ตามประเพณีของชาวจีนนะครับในวันชีวิก สมาชิกลูกหลานภายในบ้านก็จะนำเอาส้ม4ผลไปไหว้ขอพรจากญาติผู้ใหญ่โดยเขามีความเชื่อกันว่า ส้มทั้ง4ผลนั้นเป็นตัวแทนของเครื่องสักการะเทพเจ้าทั้ง4ฤดูครับ โดยเชื่อว่าจะทำให้โชคดี มั่นคงแล้วก็ร่ำรวยตลอดปี แต่จะว่าไปแล้วนะครับการมอบส้มให้กับผู้ใหญ่นั้นเพื่อเป็นการขอพรแล้วก็ถือว่าเป็นการสวัสดีปีใหม่ไปด้วยเลยเขามักจะให้เป็นเลขคู่ครับ จะ4จะ6หรือจะ8ลูกก็ได้ครับ และเมื่อผู้รับไหว้ส้มจากลูกหลานแล้วอย่างเช่น รับไหว้ส้มมา4ลูกนะครับเขาก็จะหยิบคืนให้กับลูกหลาน2ลูกเป็นการอวยพรแก่ลูกหลานนั่นเองครับ ทำไมถึงต้องเป็นส้มเป็นผลไม้ชนิดอื่นไม่ได้หรือ ส้มนั้นนะครับในภาษาแต้จิ๋วคำว่าส้ม จะออกเสียงว่าไต้กิ๊กแปลว่าเฮงร่ำรวยนะครับ ส่วนในภาษาจีนกลางนั้นก็จะออกเสียงว่าจุยซึ่งจะฟังแล้วคล้ายๆหรือพ้องเสียงกับคำว่าจีที่แปลว่าโชคดี นี่จึงเป็นเคล็ดที่เขาให้ส้มกันครับส่วนวิธีเลือกส้มนั้นครับเขาจะเลือกส้มที่มีผิวที่สวยงามเงางามไม่ขรุขระ สีทองไม่มีรอยช้ำ ลูกใหญ่ขนาดเท่ากันทั้งหมดนะครับส้มที่นิยมนำมาใช้ก็จะเป็นพวกพันธุ์ส้มแมนดารินส้มสายน้ำผึ้งส้มเขียวหวานแล้วก็ส้มจี๊ดครับ 8. เรื่องของอ่างเปาแล้วก็แต้เอีย ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้นะครับเด็กๆก็มักจะได้รับซองสีแดงจากญาติผู้ใหญ่ ซึ่งเขาจะเรียกกันครับว่าอ่างเปาหรือแต้เอียก็ได้เพื่อเป็นการอวยพรให้แก่เด็กๆให้แข็งแรงมีโชคมีลาภส่วนคนที่มีงานทำมีรายได้แล้วนะครับจะต้องให้กับเด็กๆหรือคนในบ้านที่มีอายุน้อยกว่าด้วย หรือแม้แต่ในที่ทำงานที่มีเจ้าของหรือผู้ดำเนินกิจการเป็นคนจีนก็มักจะให้อั่งเปากับลูกน้องก็ได้ครับ ทั้ง8ข้อนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับ ช่วงเทศกาลวันตรุษจีน ซึ่งเขาจะถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันเลยครับ ส่วนสิ่งที่ไม่ควรกระทำในช่วงวันตรุษจีนนี้ก็มีนะครับลองไปฟังกันดูครับ ข้อแรกเลยนะครับเขาจะห้ามทำความสะอาดบ้านในวันตรุษจีน ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับในช่วงวันสองวันก่อนวันตรุษจีนเราจะเห็นชาวจีนหรือชาวไทยเชื้อสายจีนเขาจะทำความสะอาดบ้านเรือนกันก่อนถึงวันตรุษจีนนะครับ ตามร้านค้าก็จะมีการทำความสะอาดสถานประกอบการป้ายชื่อร้านประตูหน้าร้านต่างๆเพราะถ้าเป็นช่วงของวันตรุษจีนแล้วเขาจะไม่ทำกันครับไม่ว่าจะทำความสะอาดบ้านเอาขยะไปทิ้งเพราะเขาจะถือว่าการกวาดบ้านหรือการเอาสิ่งของออกไปทิ้งนอกบ้านนั้นเป็นการกวาดเอาโชคลาภเอาเงินทองออกจากบ้านไป แต่ถ้ามันสกปรกมากๆชนิดที่ว่าเลี่ยงไม่ได้หรือทนดูไม่ได้นะครับจำเป็นจะต้องทำเขาก็จะกวาดหรือทำความสะอาดแล้วเอาไปกองรวมกันไว้ก่อนที่ใดที่หนึ่งภายในบ้านนะครับจะยังไม่นำออกนอกบ้านครับ เพราะเขาถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญแล้วถ้าเลยช่วงนี้ไปแล้วเขาจึงจะนำเอาสิ่งของที่ต้องการจะทิ้งออกไปทิ้งนอกบ้านกันครับ ข้อที่2ห้ามสระผมหรือตัดผมในช่วงวันตรุษจีน คำว่าผมในภาษาจีนนะครับจะพ้องเสียงกับคำว่ามั่งคั่ง ดังนั้นการสระผม หรือตัดผมในช่วงของวันตรุษจีนจึงเหมือนกับการนำเอาความร่ำรวยความมั่งคั่งออกไปจากตัวเรานะครับ ข้อ 3 ห้ามพูดคำหยาบ ห้ามด่ากันและไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ในช่วงของวันตรุษจีนนะครับ เขาจะงดพูดคำหยาบคาย และพูดถึงสิ่งที่ไม่ดี รวมถึงไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันครับ อีกทั้งเรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วย หรือความตายก็จะไม่พูดครับ เพราะเขาเชื่อว่าการพูดสิ่งไม่ดีไม่งามในวันนี้ จะนำมาซึ่งความโชคร้าย มาสู่ตนเองแล้วก็ครอบครัวทั้งปีเลยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกคำหนึ่งครับ ก็คือเลข4นะครับ เพราะคำว่า4ในภาษาจีนจะออกเสียงคล้ายๆกับคำว่าซี ซึ่งก็แปลว่าตายนั่นเองครับ เขาจึงพยายามที่จะเลี่ยงที่จะพูดอะไรเกี่ยวกับเลข4ในวันนี้กันครับ ข้อ 4 มื้อแรกในตอนเช้าของวันตรุษจีน อาหารที่ต้องหลีกเลี่ยงที่สุดก็คือโจ๊ก เพราะเขาถือกันนะครับว่าโจ๊กนั้นเป็นอาหารของคนจน ดังนั้นการกินโจ๊กในตอนเช้าของวันตรุษจีนมื้อแรกนั้น จึงเท่ากับการแช่งตนเองไม่ให้ร่ำรวยนั่นเองครับ และการละเนื้อสัตว์หรือการกินเจนั้นจะดีที่สุด ก็เพราะว่าเขาเชื่อกันว่าเทพเจ้าที่จะลงมาในช่วงเช้าของวันตรุษจีน เป็นเทพเจ้าที่เป็นมังสวิรัติครับ ดังนั้นถ้าเรากินเจละเว้นเนื้อสัตว์ เทพเจ้าก็จะอวยพรให้แก่เรานั่นเอง ข้อ 5 ไม่ซักผ้าในวันตรุษจีน ชาวจีนเขาจะเชื่อกันนะครับว่าเทพเจ้าแห่งน้ำเกิดในวันตรุษจีน ดังนั้นการซักผ้าในวันตรุษจีนจึงเหมือนกับการลบหลู่ดูหมิ่นท่านนั่นเองครับ ข้อ 6 ไม่ใส่เสื้อผ้าสีขาวหรือสีดำ สีที่เขาถือกันว่าเป็นสีอัปมงคลในวันตรุษจีนก็คือสีขาวกับสีดำครับ เพราะสองสีนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ของการไว้ทุกข์แล้วก็ความตาย เขาจึงไม่นิยมนำมาสวมใส่กันในช่วงนี้ ส่วนสีที่นิยมก็คือสีแดง เพราะสีแดงคือสีแห่งโชคลาภและความโชคดี ข้อ 7 ห้ามให้ยืมเงิน คนจีนบางคนนะครับ เขาก็จะหมายรวมไปเลยการที่ไม่ให้ยืมเงินแล้วรวมถึงไม่ให้ยืมสิ่งของต่างๆด้วย ซึ่งก็มีความเชื่อกันนะครับ เขาเชื่อกันว่าการให้ยืมเงินในวันนี้นั้น จะทำให้ทั้งปีมีแต่คนเข้ามาขอยืมเงินเราตลอดครับ รวมไปถึงหากใครที่ติดเงินใครเอาไว้นะครับ ก็ควรจะคืนเงินก่อนวันตรุษจีน เพราะเขามีความเชื่อกันว่า หากติดเงินใครในวันตรุษจีนแล้ว คนคนนั้นก็จะมีหนี้สินตลอดปีไปไม่จบไม่สิ้นครับ ข้อ 8 ห้ามทำสิ่งของแตกหักเสียหาย คนจีนเขาถือกันครับว่าการทำสิ่งของแตกเช่นแก้วจานหรือกระจกแตกในช่วงวันตรุษจีนเนี่ยนะครับ ก็จะหมายถึงลางไม่ดีเกี่ยวกับครอบครัวหรือจะมีการเสียชีวิตของคนในครอบครัวครับ ดังนั้นในวันตรุษจีนเขาจะระมัดระวังมากเป็นพิเศษเพื่อไม่ให้ข้าวของแตกหักเสียหายครับ แต่ถ้ามันพลาดจริงๆนะครับเขาก็มีวิธีแก้เคล็ดครับเขาจะพูดภาษาจีนซึ่งจะแปลได้ว่าดอกไม้จะเบ่งบานเมื่อตกลงสู่พื้นถือว่าเป็นการแก้เคล็ดในตอนนั้นครับ ข้อ 9 ห้ามร้องไห้ การร้องไห้ในวันขึ้นปีใหม่นั้นเขาถือว่าเป็นลางไม่ดีครับ จะทำให้ชีวิตพบแต่สิ่งที่ไม่ดีและทั้งปีก็จะมีแต่เรื่องที่ไม่ดีเข้ามามีแต่เรื่องเสียใจดังนั้นภายในวันนี้นะครับเขาจะไม่มีการขัดใจหรือต่อว่ากันภายในครอบครัวครับเพราะเขาถือว่าไม่อยากให้มีการเสียใจเกิดขึ้นภายในวันนี้หรือไม่อยากให้มีการร้องไห้ของคนในครอบครัวภายในวันนี้ครับ ข้อ 10 ห้ามซื้อรองเท้าใหม่ อันนี้ก็เกี่ยวกับการออกเสียงอีกเหมือนกันครับ เพราะคำว่ารองเท้าในภาษาจีนจะออกเสียงว่าไห่ซึ่งมันคล้ายๆกับเสียงถอนหายใจนั่นเองครับเขาจะถือว่าเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นปีที่ไม่ค่อยดีนัก ข้อ 11 ห้ามใช้ของมีคม การใช้ของมีคมในช่วงของวันขึ้นปีใหม่นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมีดหรือกรรไกรหรืออะไรก็ดีครับที่สามารถจะตัดสิ่งต่างๆให้ขาดได้ เพราะเขาจะถือว่าการตัดนั้นจะทำให้ความโชคดีถูกตัดถูกทอนออกไปด้วย แล้วข้อ 12 ข้อสุดท้ายนะครับ ห้ามไม่ให้ผู้อื่นผู้ใดเข้าไปในห้องนอนของเราโดยเด็ดขาด หรือห้ามเราเข้าห้องนอนของผู้อื่นโดยเด็ดขาดครับ คนจีนเขามีความเชื่อกันครับว่าในวันตรุษจีนห้ามให้ใครเข้าไปหาในห้องนอนโดยเด็ดขาดถึงแม้ว่าตนเองจะป่วยอยู่ก็ตามครับต้องนอนอยู่ในห้องนอนแต่เมื่อรู้ว่ามีแขกมาเยี่ยมก็ต้องแต่งตัวให้ดูดีออกมารับแขกที่ห้องรับแขกห้ามไม่ให้แขกเข้าไปเยี่ยมตนเองถึงห้องนอนเป็นอันขาดเพราะจะถือว่าเป็นโชคร้ายครับ ก็ครบหมดนะครับสำหรับคติและความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายจีนหรือชาวจีนทั่วโลกเนี่ยแหละครับกับสิ่งที่ควรทำแล้วก็ห้ามทำในช่วงของวันตรุษจีนหรือวันขึ้นปีใหม่ ก็จะเห็นได้นะครับว่า บางข้อก็ลำบากถ้าจะไม่ให้ทำ แต่ก็ความเชื่อนะครับบางข้อเราก็หาเหตุผลได้ว่าเพราะอะไรแต่บางข้อนี้ก็หาเหตุผลมาอ้างอิงเพื่อรองรับก็ลำบากเหมือนกันครับแต่ความเชื่อก็คือความเชื่อครับก็ว่ากันไปสะดวกแบบไหนก็แบบนั้นนะครับก็จบลงไปนะครับสำหรับเรื่องราวของวันตรุษจีนแล้วก็หวังว่าตรุษจีนปีนี้นะครับเพื่อนๆท่านผู้ฟังทุกท่านจะมีความสุขแล้วก็เที่ยวกันอย่างมีสตินะครับดูแลตนเองและก็คนใกล้ตัวรวมถึงครอบครัวให้ปลอดภัยจากอุบัติเหตุแล้วก็โรคระบาดกันด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณที่ฟังมาจนจบไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ